ครับสำหรับต้นทุเรียนที่ผมใส่ไว้แล้วสิบห้าวัน ทุเรียนแตกยอดดีมากเลยครับแตกยอดสวยงามมากทุกกิ่งเลยครับผม แตกยอดออกมาเหมือนกันเกือบทุกต้น ทุเรียนต้นนี้ก็อายุประมาณ น่าจะสองปีครับผม ดูดินครับดินที่ใส่เกลือจืดดินที่ใส่อยู่ใต้โคนต้นทุเรียนครับ ดินจะอ่อนร่วนซุยและดินจะเป็นสีเขียวครับดูมาดูอีกต้นนึงครับใกล้ๆกัน ต้นนี้ก็ต่อยอดครับ ใส่พร้อมกันครับเมื่อสิบห้าวันที่แล้ว ต่อยอดได้ฝนดินดี ได้เกลือเกลือธาตุอาหารเสริมดูสิครับดิน ที่อยู่ใต้โคนต้นทุเรียนครับดินจะออกเป็นเขียว ตะไคร่น้ำเลยครับ อยู่กับเกลือจืดครับเพราะเกลือจืดดูดความชื้นไว้ ทำให้ดิน เป็นสีเขียวเป็นตะไคร่น้ำเลยครับเพราะดินชุ่มชื้นอยู่ตลอดครับมันจะไม่ทำให้ดินแห้งครับ ทำให้ต้นทุเรียนแตกยอด แตกกิ่งสาขาดีมากครับ ครับผมขอบคุณครับ